สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นก็ได้กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้สองต่อสองรอบในเดือนมิถุนายนเป็นเดือนเกิดของผมเองนะครับพิเศษให้สองรอบก็คือต้นเดือนกับปลายเดือนปลายเดือนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเป็นวันสุดท้ายวันนี้วันที่ยี่สิบสองแล้วครับลงก็น่าจะประมาณวันที่ยี่สิบสามดังนั้นเหลือเวลาแค่วันสองวันเท่านั้นก็รีบ add ไลน์ ไอ ดีเลยครับมาถามค่าครูเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับก็รีบกันเลยครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่เจ็ดของปีนะครับมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดห้าดวง มีการ move หรือ transit ของดวงดาวเนี่ยทั้งหมดหกครั้งมันมากเกินไปผมเลยขออนุญาตแบ่งไปสอง อี พี ครับ อี พี นี้เป็น อี พี แรกครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ทุกคนติดตาม อี พี ที่สองกันด้วยเนาะก็คือหลังจากครบสิบสองราศีแล้วนะครับอีกไม่นานก็จะเริ่ม ไป อี พี ที่สองกันแล้วนะครับก็ติดตามกันด้วยเนาะ จะได้รู้เรื่องครบนะครับเพราะว่าอันนี้มันแค่ครึ่งๆกลางๆสามดวงเท่านั้นนะครับก็คือดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวพุธที่เราจะพยากรณ์ในคลิปนี้ส่วนอีกสามดวงจะเป็นคลิปหน้าครับผู้ที่เกิดราศีพฤษภโดยจาก ด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนาพฤษภทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้มีดาวมฤตยูกุมลัคกุมราศีเกิดอยู่นะครับ อีกสามปีนะบอกไว้ก่อน ทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวคือดาวศุกร์นี่แหละโคจรย้ายราศีดวงแรกในเดือนกรกฎาคมพอดีเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่สองกรกฎาคมหกแปดพูดง่ายว่าโคจรในราศีเมษวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ วันที่สองโคจรเข้าสู่ราศีพฤษภได้ตำแหน่งเกษตรกุมลัคกุมราศีเกิดดาวศุกร์จะเข้มแข็งในรอบหนึ่งปีปีละหนึ่งเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับในราศีพฤษภ ก็จะหมายถึงความมั่นคงความเป็นปึกแผ่นเสถียรภาพของความเป็นตัวตนของคนพฤษภนะครับคือต้องบอกไว้ก่อนว่าคนพฤษภเนี่ยเป็นราศีกลางธาตุดินดังนั้นจึงเป็นคนหนักหนักแน่นมั่นคงในความคิด การตัดสินใจ คือการตัดสินใจ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือแปรผันได้นะครับหรือเรียกว่าลวนเลได้แต่ในในความ เขาเรียกว่าความเชื่อความที่แบบมีหลักการมีตรรกะของคุณเนี่ยมันคือเราจะมีความตรรกะเป็นของตัวเองนะครับคนพฤษภเนี่ยจะดื้อหมายถึงเปลี่ยนแปลงยากคือเชื่อสิ่งใดแล้วมักจะยึดติดกับสิ่งนั้นจะไม่เปลี่ยนแปลงข้อดีก็คือมันทำให้เราอะ มั่นคงในความคิดแต่ข้อเสียคือมันจะทำให้เราอะ ผิดพลาดได้ง่ายหมายความว่าถ้าเราเลือกผิดตั้งแต่แรกถ้าเรารับสารมาผิดตั้งแต่แรกมันก็จะผิดไปตลอดกาลคือพูดง่ายว่ามันก็จะได้รับแต่ผลเสียเราก็จะระหว่างทางเราจะเจอแต่ปัญหาและอุปสรรคเรียกว่าตนุอรินี่คือรหัสกรรมของคนราศีพฤษภเข้าใจไหมครับก็คือตนุอริตนุอริคือหมายถึงด้วยความยึดมั่นถือมั่นของเราทำให้เกิดความวุ่นวายยุ่งยากและอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นนานานับประการระหว่างทางเดินเพราะว่าเราเป็นคนที่ปล่อยวางยากแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่ไม่ปล่อยวาง คนพฤษภก็เป็นหนึ่งในคนหรือมนุษย์เราปกตินี่แหละ ดังนั้นเนี่ยมันแค่มีคำว่ายึดติดมากยึดติดน้อยปล่อยวางง่ายปล่อยวางน้อยแต่คนพฤษภเป็นคนยึดติดมากปล่อยวางยากนะครับก็แค่นั้นแต่ยังไงก็ปล่อยวางอยู่ดีเพราะมนุษย์เราต้องตั้งอยู่กับการเปลี่ยนแปลงคือหมายความว่าความยึดติดของคนพฤษภเนี่ยมันจะเหมือนหลักเกณฑ์บางอย่างที่หมายถึงฟ้าดินมีแกนคืออาจต้องพูดในลักษณะของฮวงจุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้องมันจะได้เข้าใจฮวงจุ้ยบอกว่าสุริยันจันทรา ตรงข้ามกับพื้นแผ่นดินเรียกว่าฮวงจุ้ยคือดวงดาวกับพื้นแผ่นดินหรือเรียกว่าฮวงจุ้ยเนี่ยมีความสัมพันธ์กันเรียกว่าฟ้าเปลี่ยนแปลงดินก็ต้องเปลี่ยนตามคือดินเนี่ยคือพื้นโลกเนี่ยคือต้องเข้าใจก่อนว่าดวงดาวบนฟ้าเนี่ยเรียกว่าจักรวาลคือใหญ่ครับไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้มันเป็น มันเป็นตัวบังคับนะครับแต่เกิดการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาส่วนดินเนี่ยเปลี่ยนแปลงยากแต่ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้เปรียบเสมือนกับความมั่นคง ก็คือคนที่เราเหยียบหมายถึงมนุษย์เราเหยียบอยู่บนดินเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงตามดวงดาวที่โคจรเคลื่อนนะครับหรือเรียกว่าเราเกิดมามีวันเดือนปีเกิดที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นแหละครับมันก็คือหลักตายตัวแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงคือดาวจรที่เราไม่ต้องมาดูนั่งรายเดือนดูรายเดือนเนี่ยทำไมเพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงเหมือนฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือฟ้าเปลี่ยนแปลง ดินเปลี่ยนแปลงตามหมายความว่ามนุษย์ยืนอยู่บนดินก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตามดวงดาวที่เปลี่ยนหรือฤดูกาลที่เปลี่ยนเข้าใจไหมครับอันนี้คือความสอดคล้องระหว่างคนกับมนุษย์อันนี้คือหลักโหราศาสตร์จีนนะครับและรวมถึงฮวงจุ้ยด้วยหมายความว่าฟ้ากับดินสัมพันธ์กันเป็นแกนหลักและมนุษย์อยู่ตรงกลางระหว่างฟ้าดินเรียกว่า เขาเรียกว่าสามประสานนะครับสามประสานเนี่ยหมายถึงฟ้าห้าสิบ อ่าขอโทษขอโทษฟ้า สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ดิน สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ คน สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ คำว่าคนหมายถึงนิสัยนะครับหมายถึงการ การกระทำแล้วเกิดผลแห่งการกระทำด้วยดังนั้นจึงหมายความว่ากรรมของมนุษย์นั่นเองดังนั้นรวมกันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ มันจะมีจุดทศนิยมยาวไปเลยนะแต่เอาเป็นว่า สามสิบสามจุดสามสาม แล้วกันทุกอย่างบังคับแค่ สามสิบสามจุดสามสาม ถ้าเราเหมือนถึงว่าใครเกิดมาโชคดีฟ้าให้มา แต่ไม่ได้แปลว่าอีกสองส่วนจะดีหมายถึงบางทีคุณอยู่ฮวงจุ้ยไม่ดีคุณก็ไม่ได้แปลว่าจะได้เต็มร้อยเข้าใจปะครับ สมมติว่าคุณเป็นคนดีนะครับนิสัยดี คุณเกิดมาดวงดีแต่คุณอยู่บนฮวงจุ้ยที่ไม่ดี หมายถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำลายตัวคุณก็จะได้ไม่เต็มร้อยบางคนฮวงจุ้ยดีเกิดมาดีแต่พฤติกรรมชั่วร้ายก็จะไม่ได้เต็มร้อยเช่นเดียวกันเห็นไหมดังนั้นมันมีตัวแปรตัวหักลบลดทอนหรือบวกเข้ามาก็ได้อยู่ที่ว่ามันมันประสานกันสามอย่างเนี้ยมากน้อยแค่ไหนอันนี้สามารถดูได้นะครับ มันมันเข้าใจลึกซึ้งได้ง่ายกว่าโหราศาสตร์ไทยนะครับโหราศาสตร์ไทยผมไม่ได้บูลลี่หรือไม่ได้ไม่ได้แบบมา discredit ของโหราศาสตร์ไทยว่าไม่ดีนะครับมันก็ดีของมันนั่นแหละคือทุกศาสตร์ดีของของตัวมันเองแต่ผมแค่ชี้ให้เห็นว่ามันเข้าใจง่ายกว่า คือบอกไว้ก่อนว่าผมเนี่ยรู้สึกว่าโหราศาสตร์จีนเนี่ยเรียนง่ายกว่า แต่ ผมถนัดโหราศาสตร์ไทยมากกว่าเพราะเราศึกษามาแต่แรกเข้าใจมาแต่แรกส่วนฮวงจุ้ยอ่ะเป็น หรือโหราศาสตร์จีนเนี่ยเป็นอะไรที่เรายังไม่มีครูสอนก็เลยทำให้เราแบบยังสเปะสปะอยู่แต่เราก็พอรู้ระดับกลางๆนะครับถือว่าถือว่าเกินน่าจะเกินขั้นขั้น basic แล้วนะนิดหน่อยหมายถึงว่าอยู่อยู่ระหว่างขั้น basic กับขั้นกลางอะครับแต่ยังไม่ถึงขั้นกลางหรอกแต่แค่หมายถึง basic ไปกำลังจะเข้าสู่ขั้นกลางอะนะครับเพราะว่าเราก็ขยันศึกษานะครับแล้วก็พยายามมองโลกตามความเป็นจริงเพื่อเปรียบเทียบคือข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ผมมีพื้นเดิมมาก่อนคือเอ่อเราชอบเรื่องของดาราศาสตร์ชอบเรื่องของฤดูกาลชอบเรื่องของเอ่อการสังเกตคนอะไรแบบนี้ครับก็เลยทำให้เราง่ายต่อ ต่อการเรียนรู้กว่าคนอื่นปกติแต่บางคนอาจจะเก่งกว่าผมก็มีนะครับไม่ได้หมายถึงว่ามาขิงให้ฟังแต่หมายความว่ามันมันง่ายสำหรับใครที่อยากเรียนโหราศาสตร์ให้ตีแตกลึกซึ้งเนี่ยไปศึกษาโหราศาสตร์จีนขั้นพื้นฐานนะครับหรือฮวงจุ้ยขั้นพื้นฐานไม่จำเป็นต้องมีครูครับแค่ไปศึกษาการอ่านเยอะๆการศึกษา ค้นคว้าเยอะๆในในอากู Google เนี่ยครับไม่ไม่ต้องไปเรียนก็ยังได้ผมก็ศึกษาด้วยตัวเองนะครับหรือฟังก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียนเพราะว่าโหราศาสตร์จีนการเรียนไม่ได้เรียนง่ายๆเพราะว่ามันเป็นวิชาเฉพาะที่ต้องแบบหาอาจารย์เรียนแบบลึกซึ้งไปเลยอะแต่ว่าที่จะมาปล่อยของอะไม่มีหรอกครับน้อยเนาะเอาเป็นว่าก็ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆแค่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแต่สอนจริงๆอ่ะไม่มีนะครับต้องต้องบอกไว้แบบนี้เพราะผมมาหามานานก็ไม่มีเหมือนกันก็เลยทำให้เราแบบหรือเรียนก็ครึ่งๆกลางๆบอกครึ่งๆกลางๆไม่ถือว่าแบบชัดเจนเหมือนโหราศาสตร์ไทยหลายๆคนที่สอนด้วยซ้ำนะครับแบบสอนฟรีอ่ะมันก็ไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าศึกษาด้วยตัวเองก็ทำให้เราต่อยอดงอกเงยได้ครับอ่ะประมาณนี้ขออภัยที่นอกเรื่องไปนิดนึงทีนี้เรากลับเข้ามาพอดาวศุกร์เป็นเกษตรในเรือนตนุมันมีอริเข้าไปด้วยก็หมายถึงว่าระวังความคิดการเลือกการตัดสินใจและการกระทำจะเกิดความวาวุ่นเกิดขึ้นนะครับทำให้ความคิดของเราไม่เสถียรก็อาจจะไปผิดทางได้นะครับทีนี้ความยุ่งยากนั้นยังไม่พอมันยังมีดาวมฤตยูโคจรมากุมอยู่อีกถึงเจ็ดปีแต่ว่าหมายถึงว่าเจ็ดปีทั้งหมดแต่ตอนนี้เหลือเวลาสามปีแล้วนะครับมันผ่านไปแล้วสี่ปีนะครับทีนี้ดาวมฤตยูเนี่ย มันจะหมายถึงการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนเพราะว่าดาวดวงนี้มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับมันเป็นดาวลึกลับพอมันมากลุ่มกับดาวตนุเนี่ยมันจะหมายถึงตัวตนของเราเนี่ยมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาคล้ายๆกับคำว่าลังเลแต่ไม่ใช่คล้ายๆแต่ไม่ใช่นะครับเหมือนกับว่าคนพฤษภเริ่มมีความปั่นป่วนทางความคิดเพราะว่ามฤตยูคือหัวก้าวหน้าพอมันทับลักใครเป็นคนหัวก้าวหน้าเป็นคนพูดกับคนอื่นไม่รู้เรื่องเขาเรียกว่าสื่อสารกับคนอื่นไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้เราต้องบอกก่อนว่า คำพยากรณ์เนี้ยไม่มีในในโหราศาสตร์ไทยนะครับเพราะว่าผมเรียนมากับอาจารย์ท่านหนึ่งโดยเฉพาะเนาะดังนั้นเนี่ย ก็เลย อาจารย์ท่านนั้นเนี่ยได้ได้บอกไม่เหมือนคนอื่นเขาเนาะมฤตยูเนี่ยถ้าเป็นโหราศาสตร์ทั่วไปเขาเรียกว่าความแปลกเป็นคนแปลกเออแต่ว่าตามจริงมันหมายถึงความเพี้ยนครับคือหมายถึงว่าคุยกับคนอื่นไม่ค่อยเข้าใจนะครับเพราะว่ามันตรงข้ามกับปัตตานีคือคุณคุยกับคนที่อยู่ทางอยู่ในสายตากำลังพูดพูดกับสิ่งเรื่องเดียวกันนี่แหละปัตตานี มันก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่องเพราะมฤตยูเนี่ยมันจบไวมันมันหัวก้าวหน้าหมายถึงเป็นคนที่ พูดจบแล้วไปเรื่องอื่นต่อแต่ตัวเอง หมายถึงตัวเองนะแต่คนอื่นเขายังไม่ไปไงคือเขากำลังอินกับกันที่เรากำลังคุยสื่อสารกันอยู่แต่ตัวเราอะกระโดดไปข้ามไปข้างหน้าแล้วเขาจะงงว่าเอาไปไหนแล้วเนี่ยดาวอังคารแล้วเหรอฉันยังอยู่โลกอยู่เลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยทำให้มันคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเข้าใจไหมครับคือเป็นคนหัวก้าวหน้ามากเกินไปนะครับเหมือนกับ เอ่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยอ่ะพอเปลี่ยนเร็วเกินไปบางคนมันมัน รับไม่ได้เช่น สามจี เคยได้เคยเคยจำได้ไหมระบบอ่าโทรศัพท์มือถือ สามจี อ่ะที่ไม่ใช่ สี่จี ห้าจี อ่ะก่อนหน้าเนี่ย สามจี ประเทศไทยควรจะรับมาได้ผมเนี่ยได้ดูเคเบิลทีวีของทางเกาหลีอะครับ โอ้โหคือตอนคือตอนนั้นเกาหลียังไม่ดังเลยพวก เคป๊อป ยังไม่มาเลย สามจี ของเกาหลีอ่ะเข้าไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้คือแบบมันมันทันสมัยกว่าประเทศไทยตอนนี้อีกนะครับคือ สามจี อ่ะคือมันมันคือเขา adapt อะ adapt ไปกับการ ใช้ในชีวิตประจำวันเยอะมากเลยไม่ใช่แค่มือถือการสื่อสารโทรคมนาคมอย่างเดียวแต่เขาใช้ สามจี ได้เป็นประโยชน์มากก็ไม่แปลกอะไรที่ประเทศเกาหลีพัฒนามากนะครับแบบก้าวกระโดดเพราะว่าเขาเป็นประเทศเอ่อเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมใหม่ถูกไหมครับก็คือพูดง่ายๆว่าเกาหลีเพิ่งเกิดได้ไม่นานเองนะครับก็เจริญ รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับ จี ดี พี เขามากกว่าไทยอีกนะครับก็นั่นแหละประมาณนั้นคือคนอื่นเนี่ยแซงหน้าไทยไปหมดแต่ไม่แปลกนะครับเพราะมันเป็นยุคของเขามันเป็นยุคเอ่อยุคแปดแต่ตอนนี้เริ่มเสื่อมแล้วเกาหลีเริ่มเสื่อมแล้วครับคือโอ้โหสุดยอดมีแต่เรื่องเกาหลีเนี่ยคือแบบอะไรก็มีแต่ปัญหาคนไทยเราก็จะเริ่ม เริ่มมีปัญหาบ้างเหมือนกันแต่ว่าต่อไปเดี๋ยวอีกไม่นานก็จะเป็นยุคของคนไทยแต่ว่าใครที่อายุเยอะอาจจะอยู่ไม่ถึงนะครับเพราะว่ามันยุคหนึ่งมันใช้เวลายี่สิบปีดังนั้นเนี่ยของคนไทยอยู่ยุคสามตอนนี้ยุคเก้ายุคเก้าเพิ่งมาปีที่แล้วเองครับดังนั้นเนี่ยมันประมาณอีกยี่สิบปีบวกยี่สิบปีบวกยี่สิบปีอีกหกสิบปีนะครับใครอยู่ถึงบ้างก็นั่นแหละครับประมาณนั้นนะประเทศไทยจะเจริญรุ่งเรืองในยุคนั้นนะครับอีกหกสิบปีหมายถึงเจริญสูงสุดในรอบหนึ่งร้อยแปด เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะครับโดยประมาณเนาะหรือไม่ไม่จะไม่ได้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบปีหรือหนึ่งร้อยแปดสิบปีน่าจะหนึ่งร้อยยี่สิบปีมั้งอืมนะครับคิดดูว่ามันมันจะไปเจริญตอนนั้นนะครับอีกนานเลยนะครับ แต่ว่าหมายถึงเจริญสูงสุดเลยนะเจริญแบบผิดหูผิดตาเจริญกว่าชาวบ้านเขาแบบ เราเราดูเหมือนเราเจริญกว่าหลายประเทศในโลกนี้เนาะแต่มันยังไม่ไม่ที่สุดอย่างจีนเนี่ยเจริญกว่าเรานะครับก็หมายถึงยุคนี้นะก็มีจีนต่อไปเดี๋ยวอินเดียจะเจริญต่อนะครับยังไงก็ประเทศไทยยังยังแบบค่อยๆ step step ไปยังยังไม่สามารถก้าวกระโดดได้เพราะยังไม่ถึงยุคของตัวเองนะครับอ่ะประมาณนี้อันนี้ก็เป็นยุคของฮวงจุ้ยเหมือนกันทีนี้เรามาดูกันต่อที่ดาวอาทิตย์ดวงที่สองเข้าสู่ราศีกรกฎวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมหกแปดดาวอาทิตย์โคจรจากราศี มิถุนเข้าสู่ราศีกรกฎเป็นมหาจักรใช่ไหมครับอยู่ในเดือนสังคมคือคุณจะไม่ค่อยได้อยู่บ้าน มหาจักรคือการวิ่งเต้นพันธุสาชะเดินทางไม่ได้อยู่บ้านครับก็จะไปไปมามาบ่อยเอ่ออาจจะมีการติดต่อสื่อสารกับคนอื่นมากหน้าหลายตาที่หมายถึงถิ่นอื่นแดนไกลนะครับก็เลยต้องเดินทางไปก็เลยทำให้ไม่ค่อยได้อยู่บ้านในช่วงเดือนนี้นะครับ เช่นไปเที่ยวไปอะไรก็ได้หมดนะครับเพราะว่าพันธุคือบ้าน สาชาคือการเดินทางเป็นมหาจักรคือการวิ่งเต้นวิ่งเต้นเดินทางก็แปลว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับประมาณนี้อันนี้คือดาวอาทิตย์จะฟ้องแบบนี้แล้วก็จะหมายถึงได้เป็นที่รู้จักในวงสังคมกว้างขวางนะครับเพราะว่าพันธุหมายถึงความมั่นคงละ ชื่ออาทิตย์คือชื่อเสียงวิ่งเต้นเพื่อชื่อเสียงให้เกิด ความเด่นดังในสังคมนะครับก็ถือว่าเป็นที่โดดเด่นแน่นอนนะครับก็เตรียมตัวรับ ที่สิ่งที่ดีแต่ต้องมาด้วยความเหนื่อยยากในการวิ่งเต้นนะครับต่อไปดาวพุธดวงสุดท้ายย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่สิบเก้ากรกฎาคมหกแปดแต่พักคือถอยหลังครับจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุน ดาวพุธเป็นเกษตรแต่ถอยหลังในราศีมิถุนเดือนการเงินแปลว่าการเงินถอยหลังนะดาวการเงินถอยหลังแปลว่าคุณกำลังจะเจอ เงินฝืดเงินตึงมือเงินเงินตึงมือนะครับคือปุตตะไปกระดุมพระหมายความว่า งดเว้นการเสี่ยงการลงทุนก่อนเพราะว่า มันยังไม่ได้ผลตอนนี้แต่มันได้รับผลที่ดีในอนาคตแน่นอนเพราะเป็นเกษตรมันจะได้เพราะดาวพุธเป็นปึกแผ่นหมายถึงว่าการเงินเป็นปึกแผ่นหมายถึงมันต้องได้แน่นอนมันต้องได้แน่นอนแต่มันยังไม่ได้ตอนนี้เพราะว่าดาวพุธถอยคำว่าตอนนี้หมายถึงช่วงวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยนะครับประมาณหนึ่งเดือนนะโดยประมาณนะครับหนึ่งเดือน ดาวพุธได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยได้แน่นอนแต่มันยังได้ไม่ หมายถึงว่าไงดีมันยังไม่ถึงเวลาที่จะได้แต่ได้แน่นอนเข้าใจปะ เอาพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเข้าใจง่ายๆมันเป็นของของเรานั่นแหละเราต้องได้ เพราะมันคือของของเราแต่ระยะเวลายังมาไม่ถึงเช่น ดวงเด็กคนนี้เกิดมาบอกว่าจะได้จับเงินล้านในการทำงานแต่เด็กคนนี้กำลังเรียนอยู่ อืมมันยังไม่สามารถทำงานได้ในตอนนี้ มันก็ไม่ได้ตังค์ล้านหนึ่งไงเข้าใจป่ะครับแต่ในอนาคตถ้าเขาเรียนจบเขาไปทำงานเขาได้เงินเขาจับเงินล้านได้แน่ได้แน่ๆแต่ตอนนี้เขาเรียนเรียนอยู่เขายังไม่ถึงอายุที่จะไปทำงานเข้าใจป่ะครับอะไรทำนองนี้เก็ตเนาะอ่านั่นแหละดังนั้นจึงหมายความว่ามันได้แน่นอนทุกอย่างอ่ะแต่มันอาจจะต้องรอคอยนิดนึงต้องรอคอยให้เป็นวิธีการแก้ไม่มีมีแต่คำว่ารอนะครับวิธีการแก้คือรอให้เป็นรอให้ได้ก็แค่นั้นเองทีนี้ ดาวพุธกุลกับดาวพฤหัสบดีคือลาภผลลาภกรุมพระได้มาง่ายแต่ มันต้องรอคอยมันก็แปลยากนะลาภผลมาง่ายแต่ต้องรอคอยเนี่ยเช่นสมมติว่า สมมติว่าเราจะมีโชคเสี่ยงในในกลางเดือนนี้แต่ตอนนี้มันเพิ่งต้นเดือนเองอ่ะมันยังไม่ถึงกลางเดือนแต่ฉันรู้ว่าเดือนนี้ฉันเฮงนะแต่มันยังผลมันยังไม่ออกอ่ะมันต้องรอเข้าใจป่ะครับต้องรอกลางเดือนให้เขาประกาศผลก่อนเราถึงจะได้รางวัลอะไรแบบเนี้ยโอเคป่ะเก็ตเนาะอืมก็ก็คือรอไปนะครับ ก็รอไม่ได้ก็ไม่ทำไงแต่ต้องรอ ก็รอให้เป็นแล้วกันฝึกการรอฝึกสมาธิฝึกปัญญาฝึกการ การรอคอยเป็นสิ่งที่ที่ทรมานที่มนุษย์เราต้องเจอแต่ว่าการรอไม่ได้แปลว่าแย่เสมอไปเพราะการรอคอยมันคือสิ่งหรือเรียกว่าความหวังนั่นแหละครับมันคือความหวังที่มนุษย์เราอ่ะจะ มีโอกาสได้ในสิ่งสิ่งนั้นแต่แค่ยังมาไม่ถึงก็แค่นั้นเองนะครับทำความเข้าใจกับกฎธรรมชาติและ กฎของจักรวาลแล้วเราจะไม่เป็นทุกข์ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ